สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับทุกคนผมมีภารกิจมาตามหาน้อง สุพจน์สายโยกครับเป็น ช้างที่มีแฟนคลับหรือว่า ช้าง FC ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านตากลางครับ ผมถามพี่ๆชาวช้างแล้วชาวบ้านตากลางแล้วว่า น้องสุพจน์สายโยกเนี่ยอยู่ที่ หมู่บ้านอะไรนะครับ นี่ สุพจน์สายโยกเขาบอกว่าอยู่ที่บ้านสโหนนะครับ ตอนนี้ก็ป้ายชี้ไปวังทะลุชี้ไป โฮมสเตย์บ้านตาทิศนะครับ นี่เลยครับคุณผู้ชม บ้านสโหนเนี่ยเขาบอกว่าถึง สี่แยกใหญ่ สี่แยกไงนี่บอก ให้เลี้ยวขวาเนี่ยบอกครับให้เลี้ยวขวานี่นะครับ เลี้ยวซ้ายไปอำเภอสตึกนะครับ ตรงไปก็ไปวังทะลุนะครับ ให้เลี้ยวขวานะครับ ผมก็จะเลี้ยวขวานะครับไปนี่แหละ อู้ ผมจะซอดไปหรือเปล่าครับ เขาบอกว่าอยู่บ้านสโหน เดี๋ยวผมจะลองถามว่า บ้านสโหนเนี่ยมันไปทางนี้ได้หรือเปล่า แต่คาดว่าน่าจะไปได้นะครับ หรือว่าผมมาผิดทางครับ FC มาถึงทางบ่เนาะบ้านสโหนเนี่ย ผมลองถามก่อนว่า ผมมาถูกทางหรือเปล่า นะครับนี่ โอ้ ถนนหนทางก็ต้อง หลีกให้กันนะครับหลีกให้กัน นี่ครับเดินทางมา อันนี้ยังเป็นบ้านตากลางอยู่นะครับคุณผู้ชม บ้านสโหนผมสิมาถือว่าเนาะ น่าจะมา ถูกทางอยู่ครับ โอ้อันนี้เป็นรถชุมชนครับคุณผู้ชม ถ้าหากว่ามาเที่ยวบ้านตากลางก็ จะได้นั่งรถท่องเที่ยวชุมชน โอ้ เป็นทางเล็กๆครับคุณผู้ชมมา โอ้มาถูกทางครับคุณผู้ชม นี่เลยครับ พามา จะไปบ้านสโหนครับคุณผู้ชม นี่เลยภารกิจของเรา ปึ๊บ มีรถบ่น้อ ฟืบ เขาบอกว่าข้ามสะพานไปนะครับ ข้ามสะพานไป เดี๋ยวผมถามเด็กๆกันว่า ผมมาถูกหรือเปล่าผมจะไปบ้านสโหน น้องครับจะไปบ้านสโหนไปทางไหนบ้านสโหน
บ้านสโหน
ครับ ตรงไปนี่ไหม โอเคขอบคุณครับเนี่ยถาม คนหาปลาแล้วครับเนี่ยมาบ้านสโหนเนี่ย ข้ามสะพานไปตรงนี้ครับ ตอนแรกนึกว่าน้องสุพจน์อยู่ที่บ้านตากลางนะครับ น้องสุพจน์สายโยก อยู่ที่บ้านสโหนครับคุณผู้ชม เนี่ยครับผมก็ กำลัง จะเดินทางไปที่บ้านสโหนนะครับตอนนี้ บ้านสโนน้อยเรือนงาม น่าจะเลี้ยวซ้ายนะครับ น่าจะเลี้ยวเนาะ ถามไผอีกเนาะบ้านสโนไปทางใด มีแต่โตโต้สโนแย้มนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ ทุ่งนานะครับกำลังเดินทางมาหาน้อง สุพจน์ สายโยก โอ้มีช้างพ่อพี่น้องมีช้างตลอดเลย มีช้างตลอดทางนะครับ นี่ ส่วนใหญ่คนใช้มอไซค์กันเนาะ ทางชนบทนะครับ ทุ่งนาก็แห้งแล้งนะครับ ช่วงนี้ ถ้าฤดูฝนก็ท่วมมาแถวนี้ มากันเรื่อยๆ โอ้จะถึงหรือเปล่าเนาะบ้านสโนนี่ โอ้ลัดธงมาเด้อเนี่ยเขาเอ่ย ลัดธงมาพี่น้องเอ่ย เริ่มเห็นสร้างแล้วพี่น้อง เริ่มเห็นโอ้เป็นที่อยู่ช้างแล้วพี่น้องเอ่ย ยินดีต้อนรับสู่บ้านอีหยังเนาะนี่ ยินดีต้อนรับสู่บ้านศาลาครับบ้านศาลา อันนี้บ้านศาลาครับคุณผู้ชม โอ้ อันนี้คือบ้านศาลาครับ มี คอกช้างนะครับโอ้สร้างล่ามไว้ อยู่ในบ้านนะครับคุณผู้ชม ยอดเลย อ้าวไปเรื่อยๆครับ บ้านศาลาไหนบ้านศาลา อันนี้บ้านอะไรครับ บ้านศาลาเหมือนกันครับตำบลกระโพโอ้ คนขี่ช้างหลายครับอยู่บ้านศาลา หลาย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  โอ้ ผมก็จะถามมาบ้านสโนโอ้มันไก่ดิเนาะ โอ้ขี่รถมาเรื่อยๆนี่คุณยายอยู่บ้าน โอ้ นี่ก็ชนบทเลยนะครับเข้ามาเรื่อยๆบ้านสโนไกลเนาะ สร้างกันยางมาเฮ็ดงานอยู่ คนจะศึกษาทุกมือเลยพี่น้อง โอ้ โอ้ทักทายกันด้วยเสียงไก่ เสียงไก่เสียงกา ถามร้านค้าว่ากันนะบ้านสโนไปทางไหน เดี๋ยวน่าจะเห็นป้ายนะครับ น่าจะเห็นป้ายโอ้ มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆได้มี10 ล้อ เอาไว้ขนช้างนะครับ มาเรื่อยๆเขาจะมาถือว่าน้องบ้านสโน บ้านโตโต้สโนแย้มบ้านสโน บ้าน สุพจน์สายโยกตอนนี้กำลังตามโอ้ โล่งสร้างพี่น้องคักแท้ สุพจน์สายโยกคือไสน้อเนาะ มาตามไปด้วยนี่ มาตามสุพจน์สายโยกครับตอนนี้ หลังนี่ว่าถามเหมือนกันนะ หลังไหนนอสุพจน์สายโยก ถามแม่ค้าดีกว่า เปิดประตูถาม โทษนะครับบ้านสโนอยู่หม่องไหนครับ ผ่านมาแล้วบ่ครับ โอ้ต้องกลับไปบ่ครับ บ้านสุพจน์สายโยกอยู่หม่องไหนครับ บ้านสร้างสุพจน์ บ่จักบ่ครับ <laughs> แต่ว่าบ้านสโนผ่านมาแล้วเนาะโอเค นี่ครับคุณผู้ชมครับผมต้องกลับไปครับกลับไป บ้านสโน ผมผ่านมาแล้วผมนะครับผมผ่านมาแล้ว ต้องกลับรถ เดี๋ยวภารกิจเขาต้องกลับรถ กลับรถก่อน หลังจากที่ผมกลับรถแล้วพี่น้อง ผมก็กลับคืนไปบ้านสโนอันนี้น่าจะเป็นบ้านศาลา ที่ผมมานะครับ โอ้มันบ้านใกล้ๆกันเนาะพี่น้องเนาะ บ้านมันติดๆกันใกล้ๆกัน เนี่ยครับ EP ที่1ในการ มาตามหาสุพจน์สายโยกครับ กับภารกิจ ยูทูบเบอร์ อันนี้บ่เนาะบ้านสโนเนาะ บ้านสโนน้อยเรือนงาม โอ้ บรรยากาศวันนี้ก็ไม่ร้อนมาก ไม่เย็นมาก ถามดูก่อน ถามไผเนาะผู้ใดอยู่บ้าน หลังใหญ่ๆเดี๋ยวพ่อเนาะบ้านสุพจน์สายโยก บ้านสโน นี่ถามไผดีครับถามร้านค้าบ่ ถามร้านค้าดีไหมครับ นี่ถามโทษนะครับอันนี้บ้านสโนบ่ครับ สุพจน์สายโยกอยู่หม่องไหนครับ หลังไหนครับ
นี่มองมีรถเกี่ยวเขานี่นะ
มองมีรถเกี่ยวเขานี่วะครับ
มีโลกสร้างนี่ไหม
โอเคขอบคุณครับนี่เพื่อนบอกแล้วครับ มองมีรถเกี่ยวเข่า ตรงที่มีโรงช้างด้วย ตรงที่มีรถเกี่ยวข้าวด้วยนะครับ บ้านสุพจน์สายโยก เห็นแล้วครับ นี่อยู่ไหนเนาะ มีรถเกี่ยวข้าว โอ้นี่บ่ครับมีโรงช้างนี่บ่ครับ นี่ครับคุณผู้ชม โอ้มีรถเกี่ยวข้าวด้วย มีโรงช้างใหญ่ๆด้วย โอ้หลังบักใหญ่เลยครับพี่น้อง แต่ว่าสุพจน์สายโยกสิอยู่บ่ เนี่ย เดี๋ยวผมจะถาม เจ้าของบ้านเพิ่นว่า แม่นบ้านสุพจน์สายโยกบ่ครับ หาหม่องจอดรถก่อนครับ หาที่จอดก่อน โอเค เนี่ยครับ น่าจะถึงแล้วนะครับบ้านสุพจน์สายโยก อยู่บ้านบ่เนาะครับโอ้ มีโรงช้าง มาติดตามกันนะครับว่า ภารกิจผมสิ ได้เห็นน้องสุพจน์บ่นะครับเคยเห็นแต่ ในออนไลน์นะครับ เคยถ่ายมาอยู่ นี่ครับ มาถามอันนี้แม่นบ้านสุพจน์สายโยกบ่ครับ อยู่บ่ครับนี่
เขาออกไปเมื่อกี้เองจ้ะ
บ่เขาออกไปใส่ครับ
บ่ฮู้ค่ะออกไปเมื่อกี้อยู่แต่ลูกชายหน่อยเขาจ้ะ
บ่อยู่แต่ลูกไส้หน่อยบ่แปลว่าหลังนี้เนาะครับที่ถึงแล้วครับบ้านสุพจน์สายโยกหลังนี้เอง ที่มี
ไปประมาณถึงบ้านตะกร้างแหละเมื่อกี้
บ่ออกไปทั้งบ้านตะกลางคนบ่ครับโอ้
ต้องไปถามลูกชายเขาว่าเขาไป
โอ้ไปถามลูกไส้ ลูกไส้หน่อยอยู่เฮือนครับหมาบ่กัดบ่ครับนี่ <laughs> นี่ครับทีมงาน FC มาถึงบ้านสุพจน์สายโยกแล้วแต่ว่า สุพจน์สายโยกไม่อยู่นะครับ ต้องมาถาม น้องนะครับโอ้โหนี่ครับ ลงเลยสวัสดีครับ ช้างสุพจน์อยู่ไหมครับ ไม่อยู่เหรอครับ อยู่ไหมครับ ไหนเอ่ย นี่เหรอครับ ตรงไหนครับ ตรงไหนเอ่ย ไหนนะ ตรงนี้เหรอครับชื่อสุพจน์เหรอครับ โอ้ เนี่ยครับมาถึงแล้วเนี่ยครับ ช้างสุพจน์สายโยก เชือกนี้เหรอครับชื่อสุพจน์
ใช่ครับ
เชือกนี้ชื่อสุพจน์เหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้แต่คุณแม่ไม่อยู่เหรอครับคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่
ไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่ครับนี่ มาถึงแล้วครับคุณผู้ชมนี่คือช้าง สุพจน์สายโยกนะครับ มีกี่เชือกอยู่บ้าน
สองเชือก สองเชือก
สองเชือกเหรอครับเชือกอะไรบ้างเอ่ย
พ่อพายโชคไพศาล
โชคไพศาล แล้วก็อะไรครับ
แล้วก็สุพจน์
แล้วก็สุพจน์ตอนนี้สุพจน์อยู่บ้านเนาะ
ครับ
โอ้เดี๋ยวต้องรอทำ คลิปเดี๋ยวต้องรอถาม สุพจน์อายุกี่ขวบแล้วครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหรอครับนี่คุณผู้ชม มาถึงแล้วครับเนี่ยสุพจน์สายโยกโอ้มาหอดอีดีนี่ครับ สุพจน์นี่ครับคุณผู้ชม นี่ ก็มาถึงแล้วนะครับ ภารกิจแรกก็คือมาถึงบ้านน้องสุพจน์สายโยกนะครับ สุพจน์อยู่ข้างหลังนะครับ ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับ อันอะไรคนสวยๆฮะ
ไทเกอร์ครับ
ไทเกอร์ คนนี้
คนนี้เอิงเอย
เฮ้เอิงเอย เอิงเอยนะครับเนี่ยมาถึง คนหล่อๆนี่ชื่ออะไร
อันครับ
น้องอั๋นนะครับ น้องอั๋นน้องอั๋น มีช้างสองเชือก โอ้ ไม่กล้าเข้าเท่าไหร่ เพราะว่าเจ้าของไม่อยู่เนาะ
ครับ
เพื่อนไปไหนคุณพ่อคุณแม่ไปไหนครับ
แม่ไปซื้อผลไม้
โอ้ไปซื้อผลไม้เดี๋ยวก็มาเนาะ โอเคครับคุณผู้ชม ผมถึงแล้วครับบ้านสุพจน์สายโยก เดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมได้ชม ขอบคุณมากครับเนี่ย FC สวัสดีครับ